เรื่องย่อ คู่วุ่นลุ้นแผนรัก ขอจันเด็กหญิงวัย13 ปีที่มักถูกเพื่อนๆเรียกว่ายายดอกหน้าวัว เป็นเพราะปานดำที่กินพื้นที่เกือบครึ่งใบหน้าของเธอ ขอจันถูกล้อและถูกแกล้งมาตั้งแต่เด็กจึงทำให้เธอเป็นคนเก็บตัว พูดน้อย แต่ก็ใช่ว่าหัวใจเธอจะไม่มีรัก เมื่อเธอไปหลงรักเด็กชายนาทีลูกชายคนรองของตระกูลเชตวัฒน์ ที่มีเขาความหล่อและความเจ้าชู้ตั้งแต่เด็ก ขอจันรวบรวมความกล้าที่สุดในชีวิตตัดสินใจสารภาพความในใจให้กับนาทีรู้ ก่อนที่เธอจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาในฐานะนักเรียนทุน นาทีถึงกับอึ้งไปเมื่อรู้ว่าขอจันชอบเขา แต่ยังไม่ทันที่นาทีจะตอบอะไร กลุ่มเพื่อนนาทีก็เข้ามาพร้อมกับล้อนาทีว่ามีแฟนเป็นดอกหน้าวัว ด้วยความอายทำให้นาทีผลักขอจันล้มลงนาทีบอกกับขอจันว่ายายดอกหน้าวัวอย่างเธออย่าคิดว่าแม้แต่จะสบตาเทพบุตรอย่างเขา ขอจันโกรธและบอกกับตัวเองไว้ว่าเธอจะกลับมาแก้แค้นและทำให้นาทีรักเธอให้ได้ ขอจันแอบมาร้องไห้อยู่บนดาดฟ้าซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอมักจะมาอยู่ที่นี่เพื่อแอบมองนาที จังหวะที่ขอจันร้องไห้จนหน้ามืด เกือบพลัดตกลงไปทันใดนั้นมือของชายคนหนึ่งได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ ก่อนที่ร่างของเธอจะตกลงไปเบื้องล่างยังไม่ทันที่เธอจะรู้ว่าใครเป็นคนช่วยสติของเธอก็ดับวูบ พร้อมกับความจำอันเลือนลางที่เหลือไว้เพียงความอบอุ่นจากมือคู่นั้นเท่าที่เธอจำได้ และเจ้าของมือคู่นั้นที่ช่วยเธอไว้ก็คือศิลาพี่ชายคนโตของตระกูลเชตวัฒน์นั่นเอง10 ปีผ่านไปทุกคนลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นกับขอจันอย่างสิ้นเชิง ยกเว้นศิลาบุตรชายคนโตและหัวเรือใหญ่ในการดูแลธุรกิจด้านอาหารอันเป็นธุรกิจหลักของตระกูลเชตวัฒน์ ด้วยความที่เป็นความหวังของครอบครัวและเป็นบุตรชายคนโตที่ทำให้ศิลาเป็นคนพูดน้อย และคิดทุกอย่างเป็นเม็ดเงินและผลตอบแทนทุกลมหายใจ หรือจะเรียกว่าเป็นพวกบูชาเงินและความสำเร็จก็ย่อมได้ แตกต่างจากกับนาทีน้องชายคนรองของตระกูลผู้มีความกระร่อนลีลาแพรวๆในการจีบสาวที่ลื่นไหล เหมือนชื่อของเขา คนที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับนาทีก็คือเดือนวารีน้องสาวคนสุดท้องที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย ความน่ารักของเธอทำให้หนุ่มๆทั้งหลายต่างรุมตอม แต่เดือนวารีก็ไม่เคยมีใจให้ใครเพราะเธอคิดว่าผู้ชายเหล่านั้นเหมือนกับ นาทีพี่ชายของเธอ ที่เห็นผู้หญิงเป็นของเล่นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น แต่คนที่ซวยที่สุดเห็นจะเป็นตะวันฉาย น้องชายของขอจัน ผู้อาศัยอยู่ในตระกูลเชตวัฒน์นั่นเองเพราะพ่อของเขานายสาโรจน์ เป็นคนสวนเก่าแก่รุ่นบุกเบิกมาตั้งแต่ตอนที่ตระกูลเชตวัฒน์เริ่มตั้งตัวใหม่ๆ จนกระทั่งมาถึงรุ่นลูก ตะวันฉายจึงได้รับช่วงต่อให้เป็นคนสวนไปโดยปริยาย เดือนวารีมักจะคอยกลั่นแกล้งตะวันฉายเพื่อระบายกับสิ่งที่เธอมีอคติกับผู้ชายเพราะตะวันฉายเป็นคนเงียบๆไม่เคยมีปากเสียงกับเดือนวารีสักครั้ง ทำให้เดือนวารีได้ใจและคอยแกล้งตะวันฉายอยู่ตลอดเวลา ตะวันฉายจึงกลายเป็นคนเก็บกดและคิดจะแก้แค้นเดือนวารีกลับบ้าง ศิลาตั้งใจให้ตะวันฉายคอยดูแลเดือนวารีแทนเขาจึงออกทุนให้ตะวันฉายได้เรียนในมหาวิทยาลัยเดียวกันกับเดือนวารี โดยทั้งคู่ก็มีกลุ่มของตัวเองและกลุ่มของทั้งสองคนก็ไม่ถูกกันอย่างแรง ทำให้ทั้งเดือนวารีกับตะวันฉายนอกจากเปิดศึกที่บ้านยังไม่พอ ยังลามไปเปิดศึกในมหาวิทยาลัยอีกต่างหาก แล้วเกิดความผิดพลาดขึ้นเมื่อธุรกิจของตระกูลเชตวัฒน์ประสบกับปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงิน ทั้งหมดเกิดจากแผนการของคันชิตคู่แข่งทางธุรกิจของตระกูลเชตวัฒน์ คันชิตแอบติดต่อผู้ลงทุนในเชตวัฒน์ฟู้ดเพื่อกล่อมให้ผู้ลงทุนเหล่านั้นเปลี่ยนมาอยู่ฝ่ายตน ท่ามกลางความคัดค้านของนิชลันน้องสาวผู้เพียบพร้อมและแตกต่าง คันชิตนิชลันไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คันชิตทำ แต่คันชิตกลับคิดว่าเพราะนิชลันรักศิลาจึงไม่เห็นด้วยกับเขา เมื่อผู้ถือหุ้นถอนหุ้นออกจากเชตวัฒน์ฟู้ด ทำให้ศิลาผู้รับผิดชอบทุกอย่างในตระกูลต้องหาทางพลิกฟื้นและประคองให้ทุกอย่างผ่านไปให้ได้ ศิลาปรึกษากับน้าทิพย์ผู้เป็นแม่ ซึ่งเป็นจังหวะที่น้ำทิพย์ได้เจอกับรสลิน ผู้เป็นทั้งศัตรูและมหามิตร แล้วยังเป็นภรรยาของพลเอกประภพผู้มีศักดิ์เป็นพี่เขยของรัฐมนตรีผู้มีอิทธิพลที่เป็นที่กว้างขวางทั้งในวงการทหาร และรวมไปถึงในรัฐบาล สมองของศิลาก็ปิ้นแผนงานในการทำให้บริษัทของเขาอยู่รอดออกมาทันที นั่นคือ วางแผนที่จะให้นาทีแต่งงานกับลีน่าลูกสาวของรสลินและพลเอกประภพ โดยหวังเอาหน้าตาและเส้นสายของพลเอกประภพเป็นใบเบิกทาง เพื่อให้ตระกูลเชตวัฒน์ผ่านพ้นมรสุมชีวิตนี้ไปได้ นาทีกำลังเลิงล่าและดื่มด่ำกับบรรยากาศแห่งท้องทะเลกับสาวคู่ควงคนใหม่แต่แล้วโลกของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีเมื่อนาทีได้พบกับขอจัน ยายดอกหน้าวัวที่เขาเคยรังเกียจแต่บัดนี้ขอจันกลายเป็นสาวงามที่ชายหนุ่มทุกคนใฝ่ปอง แต่ทั้งสองกลับจำกันไม่ได้และปิ๊งกันทันทีตั้งแต่แรกเห็น ขอจันกลับมาถึงกรุงเทพเร่งเปิดธุรกิจบริการนวดบำบัดตามความสามารถที่เธอได้เรียนมา ด้วยความช่วยเหลือของเอริกช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์ที่รู้จักกันที่อเมริกา เอริกแนะนำดาราและเซเลบหลายคนมารับการบำบัดด้วย therapeutic massage กับขอจันจนกระทั่ง วันหนึ่งขอจันได้พบกับศิลา จากการพามาของนิชลันเพียงแค่แวบแรกที่ขอจันเห็นศิลาเธอก็จำเขาได้ทันที แต่ศิลากลับจำขอจันไม่ได้แม้แต่น้อยขณะที่ทางด้านตะวันฉายได้พบกับเชน เสือผู้หญิงในคราบหนุ่มหล่อที่เรียนในมหาวิทยาลัยเดียวกัน เชนต้องการให้ตะวันฉายเป็นพ่อสื่อระหว่างเขากับเดือนวารีแล้วทันใดนั้นแผนการเอาคืนเดือนวารีก็ผุดขึ้นในหัวของตะวันฉายทันทีนั่นคือเขาต้องการให้เชนเอาชนะใจเดือนวารีเพื่อให้ทั้งสองเป็นแฟนกัน เพราะตะวันฉายรู้ว่าคนอย่างไอ้เชนนั้นจะไม่ยอมเป็นแฟนกับใครได้เกิน3 เดือน และนี่คือแผนการแก้แค้นที่จะทำให้คนอย่างเดือนวารีได้เจ็บบ้าง เมื่อนาทีกลับมาที่กรุงเทพก็ได้รู้เรื่องข่าวการจัดงานหมั้นระหว่างเขากับลีน่าคู่หมั้นที่ศิลาและ น้ำทิพย์เลือกให้ ขอจันได้ปรากฏตัวขึ้นในงานหมั้นนาทีหัวใจพองโตเมื่อคิดว่าขอจันตามหาเขาจนรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนขณะที่ขอจันเองก็ตกใจเช่นกัน เมื่อได้รู้ว่าชายหนุ่มรูปงามคนนั้นคือเด็กชายนาทีลูกชายคนรองของตระกูลเชตวัฒน์นั่นเอง และทันใดนั้นแผนการแก้แค้นของเธอก็เริ่มต้นขึ้นคือการให้นาทียกเลิกงานหมั้นระหว่างเขากับลีน่านั่นเอง นั่นทำให้นอกจากงานหมั้นจะกลายเป็นงานหมันไปทันทีทุกคนถึงกับอ้าปากค้างเมื่อนาทีประกาศยกเลิกงานหมั้น ขอจันตั้งสติได้ก่อนจะโกหกทุกคนว่าเธอชื่อแองจี้ ลีน่ากลับไปด้วยความโกรธ เพราะเสียหน้าใครก็รู้ว่าลูกทหารอย่างเธอเรื่องศักดิ์ศรีเป็นเรื่องสำคัญที่สุด รสลินและประพบพ่อของลีน่าเป็นเดือดเป็นแค้นแทนลูกสาวถึงกับประกาศจะไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆกับครอบครัวของศิลาอีก ถ้าชาตินี้ไม่ได้เจอกันได้ก็ดีเดือดร้อนถึงศิลาผู้วางแผนทั้งหมดจำเป็นต้องไปขอโทษและให้คำมั่นกับครอบครัวของลีน่าว่าจะให้นาทีกลับมาแต่งงานกับลีน่าให้ได้ แผนการแก้แค้นของขอจันดำเนินไปอย่างแนบเนียนโดยที่นาทีไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะถูกขอจันหักอกในไม่ช้า แต่แล้วขอจันก็ได้เปลี่ยนใจเมื่อรู้ว่าศิลาได้ให้ครอบครัวเธอทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่อื่นพร้อมกับให้ทุนส่วนหนึ่ง ไปในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำให้ขอจันเปลี่ยนความคิด เป็นความแค้นและคิดจะแต่งงานกับนาทีจริง เพื่อต้องการให้ครอบครัวของศิลาและคุณหญิงเจ็บใจ แต่ความลับไม่มีในโลกศิลาจับได้ว่าที่แท้ขอจันกับแองจี้ก็คือคนคนเดียวกัน ทุกคนตกใจและไม่เชื่อว่าจากยายดอกหน้าวัวจะกลายเป็นนางฟ้าได้ถึงเพียงนี้ศิลาได้รู้ความต้องการของขอจันผ่านทางตะวันฉายผู้เปรียบเสมือนน้องชายของเขาเช่นกันว่าขอจันต้องการแก้แค้นนาทีในสิ่งที่เขาทำกับเธอไว้ ในตอนเด็ก ศิลาคิดหาทางที่จะต้องยับยั้งแผนการของขอจันและต้องทำให้นาทีแต่งงานกับลีน่าให้เร็วที่สุด ขอจันตกใจเมื่อจู่ๆได้รู้ว่าสาโรจน์เป็นมะเร็งปอด ซึ่งจะต้องใช้เงินรักษาศิลายื่นข้อเสนอที่ขอจันไม่อาจปฏิเสธได้ ก็คือศิลาจะเป็นผู้ออกค่ารักษาพยาบาลให้กับสาโรจน์ทั้งหมด รวมถึงการส่งเสียให้ตะวันฉายเรียนจนจบการศึกษาขอจันรู้ว่าศิลาต้องการแต่งงานกับเธอนั่นเอง เพราะศิลาหวังว่าจะให้ขอจันออกไปจากชีวิตของนาที นาทีถึงกับช็อกเมื่อรู้ว่าถูกพี่ชายแท้ๆของเขาแทงข้างหลัง เรื่องนี้ถึงกับ ที่นาทีจะตัดพี่ตัดน้อง ศิลาแต่ยังดีที่นิชรันพยายามพูดจาไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่าย นาทีและนิชรันต่างรู้สึกแปลกๆกับคู่แต่งงานใหม่อย่างศิลาขอจันที่ดูยังไงก็เหมือนคู่แค้นมากกว่าคู่รัก จนกระทั่งนาทีได้รู้ความจริงที่ว่าศิลาแต่งงานกับขอจันก็เพื่อต้องการแยกเธอออกจากเขาและต้องการให้นาทีแต่งงานกับลีน่านั่นเอง นาทีกับนิชรันต่างดีใจที่ทั้งคู่ไม่ได้รักกันจริงๆทั้งหมดเป็นเพียงการเล่นละคร นาทีสารภาพรักกับขอจันก่อนที่จะขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำกับเธอไว้ในอดีต นาทีประกาศก้องต่อหน้าทุกคนว่าจะแย่งขอจันจากศิลาให้มารักกับเขาให้ได้ ศิลาพูดอะไรไม่ออกเมื่อความจริงถูกเปิดเผยทำให้ต้องคิดหาทางที่จะเอาขอจันออกไปจากชีวิตของเขาโดยเร็วที่สุด และเวลาแห่งการแก้แค้นก็มาถึงเมื่อขอจันสั่งให้มีการพักผ่อนโดยนำพนักงานทุกคนไปเที่ยวทะเลศิลาจึงเริ่มต้นวางแผนจะคิดใช้โอกาสนี้ทำให้ขอจันต้องเป็นฝ่ายเสียใจบ้าง แล้วทริปแห่งความปั่นป่วนก็เริ่มต้นเมื่อขอจันกับศิลาต้องมีอันไปติดเกาะด้วยกันพายุเข้าเรือไม่มีจะกลับฝั่งด้วยความยากลำบากทำให้ศิลาและขอจันเริ่มจะพูดจาดีต่อกัน จนขอจันได้รู้ว่าศิลาเป็นเจ้าของมืออันอบอุ่นที่ได้ช่วยเธอเอาไว้เมื่อสมัยตอนเด็ก เธอเกือบจะพลัดตกจากดาดฟ้าขอจันถึงกับอึ้งไปอีกเมื่อรู้ว่าศิลาเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่เคยล้อเธอเรื่องดอกหน้าวัวและพยายามห้ามนาทีและเดือนวารีทุกครั้งที่รังแกเธอกับตะวันฉายสองพี่น้อง และศิลายังจำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเธอได้ทำไมเธอไม่รู้มาก่อนและการที่เธอเป็นที่จดจำของใครบางคน คนนั้นทำให้ขอจันได้เกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นกับศิลาเช่นเดียวกับศิลาเมื่อได้อยู่กับขอจันเพียงลำพังเขาจึงได้เห็น บางมุมของขอจันที่เธอไม่ได้ ใช่ยายตัวร้ายจอมวางแผนอย่างที่เขาเห็นมาก่อน สถานการณ์ยากลำบากต่างๆยิ่งทำให้ทั้งสองเริ่มเกิดความอบอุ่นขึ้นในใจอย่างประหลาด นิชรันกับนาทีร่วมมือกันออกตามหาทั้งสองโดยไม่รู้เลยว่าระหว่างวันและเวลาที่นาทีกับนิชรันได้อยู่ด้วยกันทั้งสองต่างก็รู้สึกดีและแปลกใจที่ต่างเข้าใจกันและกันทำให้ทั้งสองเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้น ฝ่ายเดือนวารีก็ได้เป็นแฟนกับเชนตามแผนของตะวันฉายแต่แล้วก็ถึงเวลาเดือนวารีได้รับความเจ็บปวดกลับบ้าง แต่ระหว่างนั้นสาโรจน์เพื่อนพ่อก็ได้เข้ามาพูดเตือนสติกับตะวันฉายและยังบอกถึงคำพูดของศิลาที่ต้องการให้ตะวันฉายดูแลเดือนวารี ตะวันฉายจึงต้องถามใจตัวเองอีกครั้ง ในที่สุดตะวันฉายก็ไปขอร้องให้เชนเลิกคบกับเดือนวารี แต่เชนกลับปฏิเสธเพราะว่าคืนนี้เขากำลังจะจัดการยัดเยียดความเป็นภรรยาให้กับเดือนวารี เมื่อตะวันฉายรู้จึงได้ออกตามหาทั้งคู่จนมาพบตะวันฉายก็ได้เข้ามาช่วยเดือนวารีให้รอดพ้นเงื้อมมือของเชนไปได้ และจากเหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งสองเริ่มเกิดความรู้สึกบางอย่างต่อกัน ศิลาและขอจันได้กลับมาถึงกรุงเทพโดยฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาและมันยิ่งเพิ่มความรู้สึกอบอุ่นของทั้งคู่นาทีเมื่อเห็นขอจันก็ดีใจและตัดสินใจจัดงานแต่งงานขึ้นกับขอจันให้เร็วที่สุดแต่ขอจันปฏิเสธก่อนที่ขอจันจะบอกกับนาทีว่าตอนแรกที่เธอแต่งงานกับศิลาเพราะถูกบังคับ แต่ตอนนี้หัวใจของเธอได้รักศิลาจริงๆซะแล้ว ทุกอย่างเหมือนทำท่าจะลงเอยด้วยดีขอจันกำลังดีใจที่จะได้สมหวังกับรักกับศิลา แต่แล้วศิลากลับบอกว่าทั้งหมดเป็นเพียงแผนของศิลาก็เพื่อจะทำให้ขอจันหลงรักเขาเพื่อที่จะได้ให้เธอออกจากชีวิตของน้องชายเขาเสียทีไม่ว่าจะเป็นแผนการตั้งแต่เริ่มเดินทางหรือการอยู่บนเกาะ ที่ขอจันคิดว่าเป็นเกาะร้าง แต่ที่ไหนได้มันเพียงเกาะส่วนตัวเพียงเกาะหนึ่งที่มหาเศรษฐีอย่างศิลาซื้อเอาไว้ รวมถึงสถานการณ์ต่างๆที่ศิลาได้จ้างมืออาชีพมาสร้าง เพื่อให้ขอจันหลงรักเขาหัวใจของขอจันแตกสลายอีกครั้ง ขอจันไม่สามารถจะอยู่ที่บ้านเชตวัฒน์ได้อีกต่อไปและครอบครัวจึงได้ย้ายออกไปจากบ้านเชตวัฒน์และศิลาก็กลับมาดูแลธุรกิจเหมือนเดิมอีกครั้ง เพียงแต่ว่าหัวใจของเขานั้นเจ็บปวด ไม่แพ้ขอจัน นาทีเมื่อรู้เหตุการณ์ทั้งหมดถึงกับฟิวขาดชกศิลาด้วยความโกรธที่ศิลาทำทุกอย่างเพื่อธุรกิจโดยไม่คิดเลยว่าขอจันเป็นผู้หญิงที่ตัวเองรัก ถึงแม้เขาจะเป็นเพย์บอยไม่เอาการเอางานนั่นก็เพราะเขาชอบความรักแต่เขาเกลียดที่สุดก็คือคนที่มีรักแล้วไม่รู้จักรักษามันเอาไว้เช่นเดียวกับเดือนวารีเมื่อรู้เรื่องว่าตะวันฉายย้ายออกจากบ้านก็โกรธศิลาที่ทำอย่างนั้น ศิลาคิดหนักว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นถูกต้องแล้วเหรอ รวมถึงพนักงานในบริษัทที่พอรู้ข่าวว่าขอจันลาออกก็ได้รวมตัวกันประท้วงเพื่อขอให้ขอจันกลับมาทำงานเหมือนเดิม ศิลาถึงกับอึ้งเมื่อรู้ว่ามีคนที่รักขอจันมากถึงขนาดนี้แล้วตัวเขาล่ะเขารักเธอหรือเปล่านาทีบอกให้ศิลาทำตามหัวใจตัวเอง เพราะเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างที่ไม่เคยเหลียวแลหรือแม้แต่บริษัทด้วยซ้ำ ความวายยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรก เมื่อจู่ๆศิลารู้ว่าตอนนี้มีคน ไล่ทยอยซื้อหุ้นของเชตวัฒน์ฟู้ดก่อนที่ศิลาจะรู้ความจริงว่าคนคนนั้นก็คือคันชิตที่หวังจะฮุบเชตวัฒน์กรุ๊ปของศิลา ทางเดียวที่ศิลาจะรักษาบริษัทนี้เอาไว้ให้ได้คือต้องได้หุ้นอีก 25% ที่เหลือจากมิสเตอร์ที ผู้ถือหุ้นนิรนามที่อยู่ต่างประเทศ แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่มีปาฏิหาริย์เมื่อถึงวันที่ผู้ถือหุ้นต้องเลือกระหว่าง ศิลาหรือคันชิตใครจะเป็นผู้บริหารเชตวัฒน์ฟู้ดคนต่อไป ระหว่างที่ศิลากำลังจะพ่ายแพ้ให้กับคันชิตจู่ๆขอจันก็ปรากฏกายขึ้นพร้อมกับบอกว่าเธอจะขายหุ้นอีก 25% ที่เหลือให้กับศิลา ศิลาถึงกับอึ้งไปเมื่อรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วขอจันคือลูกสาวเพียงคนเดียวของมิสเตอร์ทีผู้ถือหุ้นนิรนามที่อยู่ต่างประเทศคนนั้น ขอจันเล่าความจริงให้กับศิลาฟังว่าพ่อแท้ๆของเธอคือยองแทฮีพันธมิตรผู้ร่วมก่อตั้งเชตวัฒน์ฟู้ดขึ้นมาพร้อมกับศิลา พร้อมกับบิดาของศิลาระหว่างที่แทฮีเข้ามาคุยเรื่องธุรกิจเมืองไทยบ่อยๆก็ได้พบรักกับจันดีแม่ของขอจันนั่นเอง แต่โชคร้ายที่ทั้งคู่ได้ประสบอุบัติเหตุขณะที่กำลังเดินทางไปเกาหลีและสาโรจน์เองก็คือชายผู้หลงรัก จันดีได้เก็บขอจันมาเลี้ยง เพื่อยืนยันในรักแท้ของเขาที่มีให้ต่อจันดี ศิลาถึงกับอึ้งไปและไม่เข้าใจว่าทำไมขอจันต้องกลับมาช่วยคนที่ทำให้เธอเสียใจมากขนาดนี้ จนนาทีกับนิชลันได้บอกว่านั่นเป็นเพราะขอจันยังรักศิลานั่นเอง ศิลาตัดสินใจทิ้งทุกอย่างและออกตามหาขอจันเพื่อบอกความรู้สึกเขาให้กับเธอได้รับรู้จนกระทั่งศิลาได้พบกับขอจันในที่สุดแต่ว่าหัวใจของขอจันได้บอบช้ำจนยากจะเกิน กลับไปแล้วศิลาจะทำยังไงในเมื่อตอนนี้เขารู้ว่า เขาทำร้ายหัวใจของตัวเองศิลาและขอจันจะกลับมารักกันได้อีกหรือไม่ สองคนจะได้หัวใจกัน ตัวเองหรือเปล่า ความรู้สึกห่วงใยที่แอบก่อตัวขึ้น ระหว่างนาทีและนิชรันจะพัฒนาต่อไปได้แค่ไหน แล้วเรื่องราวรุ่นเล็กระหว่างเดือนวารีกับตะวันฉายจะลงเอยด้วยเช่นไร โปรดลุ้นและเอาใจช่วยในคู่กัด คู่ใหม่ได้ในคู่วุ่นลุ้นแผนรักทางไทย ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 สวัสดี